โฉมใหม่น้องป้ายแดงคันนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวได้เป็นตัวท็อปสุดมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ภายในระบบ central lock ออโต้รอบคันพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้ติดแอร์รอบคันมาพร้อมกับเบาะหนัง two-tone มาให้เรียบร้อยล้อแม็กรมดำสวยๆมาให้แบบนี้เลยเลขไมล์อยู่ที่ 17,000เท่านั้นเองนะคะ สนใจคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สุวินทวงศ์ 46 สำนักงานใหญ่สาขาที่ 3 ของเรานะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า 200 กว่าคันกันแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะ มีตัวท็อปโฉมใหม่น้องป้ายแดง warranty ศูนย์ยังอยู่คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยได้เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ ตัวท็อปใหม่ล่าสุดเลขไมล์น้อยๆแบบนี้เลยราคาถูกกว่าป้ายแดงแน่นอนนะคะ ใครที่มองหารถครอบครัวไว้ใช้งานพรีเมียมพิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลย รับประกันในส่วนของเรื่องตัวรถนะคะ ได้เป็น Toyota Veloz นะคะ 1.5 Premium ปี 2023 จดปลายปี 2024 เลขไมล์เพียงแค่ 17,000 เท่านั้นเองนะคะ กับราคาอยู่ที่ 659,000 บาทเครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59 ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขากระจังหน้าจะได้เป็นสีดำโฉมใหม่มาให้แล้วตัดขอบด้วยสีเดียวกับตัวรถมาให้เลยไฟหน้า Full LED มาให้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้าง ให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวโฉมใหม่มาให้สวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้นะคะได้เป็นล้อแม็กรมดำสวยๆมาให้เลยยางปี 2023 แม็กรมดำแม็กขอบ 17 แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้ ไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้อีกด้วยนะคะ มือจับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้ โครงสร้างคมสันตัวรถเดิมๆเลย ภายในระบบ central lock ออโต้รอบคันนะคะ กระจกปรับไฟฟ้ามาพร้อมกับระบบกันลื่นมาให้เรียบร้อยเลยพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำมาพร้อมกับหน้าจอ touch screen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย เบาะหนังสีดำ two-tone ตัดด้วยตะเข็บสีเทาภายในคือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายมาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะคอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลย ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่อีกด้วยสติกเกอร์มอกยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ โครงสร้างตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลย ออปชั่นจัดเต็มให้แน่นอนตัวท็อปแบบนี้มีอะไรมาให้บ้างนะคะ ระบบช่วยเตือนออกนอกเลนมีมาให้นะคะ ระบบช่วยเบรกมีมาให้นะคะ มีมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ สำหรับคันนี้ เลขไมล์คันนี้นะคะ วิ่งอยู่ที่ 17,000 กิโลได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้เชื่อมต่อบลูทูธได้มาพร้อมกับ cruise control ให้ด้วยนะคะ หน้าจอ touch screen นะคะ เป็นจอ Android เดิมแท้จากโรงงาน แอร์ออโต้มาให้ปุ่ม push start มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ได้เป็นเกียร์ถุงนะ ตัว P คือเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ได้กุญแจ keyless มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ กุญแจของเขาจะคล้ายๆในส่วนของตัวยาริสเอทีฟ นะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะคะ เป็นกล้อง 360 องศามาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย พื้นที่ภายในกว้างขวางน่าใช้งานนะคะ กับราคาอยู่ที่ 679,000 บาท เครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบาย ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้แน่นอน มาพร้อมกับพรมสีดำเช่นเดียวกันนะคะ สามารถพับเบาะได้นะคะสำหรับคันนี้นะ สามารถพับเบาะลงแบบนี้ได้นี่ พับเบาะลงแบบนี้ได้ แล้วก็ทำให้ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนั่งได้อยู่ประมาณ 2 คนมีช่องใส่ของมาให้อีกด้วยนะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าแล้วด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ กระจกแท้เดิมจากโรงงานรอยเม็ดอาร์ตต่างๆยางเดิมไม่เสื่อมสภาพมีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้เลยนะคะ ใครสนใจคันนี้ติดต่อหาพิงได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของยางด้านหลังนะคะ ยางปี 2023 แม็กลมดำนะคะ แม็กขอบ 17 นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้ด้วยระบบเซ็นเซอร์อีก 2 จุดอยู่ตรงด้านหลังมาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกสปอยเลอร์ไฟเบรกตัวที่ 3 ตัดขอบด้วยสีแดงสีดำสวยๆมาให้แบบนี้เลย ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้คือกว้างขวางนะคะ สามารถพับเบาะลงได้ทั้งสองฝั่งเลย นี่สามารถพับเบาะลงได้ทั้งสองฝั่ง มีไฟส่องสินค้าด้านข้างมาให้นะคะ ติดแอร์รอบคันนะคะ คุณลูกค้าติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ เดี๋ยวเรามีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้าทั้งภายในนะคะ แล้วก็ภายนอกให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะ ในส่วนของ ตัวรถนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะ ติดฟิล์มรอบคันตัดขอบด้วยสีโครเมียมมาให้มาพร้อมกับคิ้วกันสาดมาให้กับ คุณลูกค้าเรียบร้อยเลย ในส่วนของยางด้านหลังยางปี 2023 แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ แม็กลมดำแม็กขอบ 18 มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย มือจับสีเดียวกับตัวรถมาให้อีกด้วยสำหรับคันนี้นะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน เบาะหนังสีดำสวยๆ มือจับแบบโครเมียมมาให้กระจกแท้เดิมจากโรงงาน รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของภายในพื้นที่กว้างขวาง นะคุณลูกค้า แล้วก็ตัวนี้นะคะได้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นมาให้เลยคู่มือต่างๆ ของเขามีเพียบพร้อมมาให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ สำหรับคันนี้ใครที่มองหารถครอบครัว 7 ที่นั่งตัวท็อปโฉมป้ายแดง พีแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Toyota Veloz 1.5 Premium ปี 2023 จบปลายปี 2024 679,000 บาท เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.59 ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดนะคะ ดอกเบี้ยถูกไปเลย ดอกเบี้ย 4 ปีแค่ 2 บาทเท่านั้นเองนะคะ พนักงานบริษัท ข้าราชการสามารถลดดอกเบี้ยลงไปอีก 0.5% ลงไปได้อีกนะสำหรับคันนี้เลขไมล์ถือว่าน้อยมาก เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 17,000 เท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลย สังเกตได้จากตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ แบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลย แผ่นเพจเช็คจากเลขตัวเครื่องเลขตัวถังได้เลย นะคะ เช็คจากศูนย์โตต้าได้เลย ชุดไฟหน้าของแท้คานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีมาให้ครบคันนี้เป็นเครื่อง1,500ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้ม ตัวน็อตต่างๆนะคะ ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรง แผ่นกันร้อนนะคะ รถของเราคือรับประกันแน่นอนไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเป็นสีก็ไม่มีเล่มทุกคันนะคะ warranty หลังการขายให้ 30 วัน มีการตรวจรถให้อีก 274 รายการนะคะ รับประกันในส่วนของเรื่องตัวรถนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไป จะมีการในส่วนของเช็คแอร์ไฟแบตเตอรี่ของเหลวน้ำมันเครื่องให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับใครที่มองหารถครอบครัวไว้ใช้งานน้องป้ายแดง คันนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ Toyota Veloz 1.5 Premium ปี 2023 จบปลายปี 2024 นะคะ 679,000 บาท เครดิตดีลูกค้าจัดไปเลย ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59 ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดนะคะ ได้รถสวยๆ แบบนี้มาใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้ติดต่อหาพิงได้เลย 082-704-3253 เบอร์พิง add ไลน์ได้ติดต่อหาพิงเพชรยนต์ได้เลย ออกได้ทุกอาชีพขอรายได้ สัก 20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบนะคะ สัก20,000นะคะ ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลย เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและตรวจสอบได้แค่นั้นเองนะคะต่างจังหวัดออกได้มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้กับคุณลูกค้านะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นส่งรถสไลด์ให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะเข้ามาดูคลิปพิงแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยคลิปต่อไป จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ